สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ปฏิเสธการรักษาจนตาย นับว่าเป็นบาปฆ่าตัวตายหรือไม่ คลิปนี้นะคะว่าด้วยเรื่องของอาการป่วยจนตาย ที่เราไม่ยอมรับการรักษานั้น จะถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือไม่นะคะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่งปุ่มขอบคุณกดเข้ามาให้ หลายท่านถามว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ที่เป็นแถวของการแชร์วิดีโอต่างๆ ก็ถ้ามีจุดสามจุดอยู่ด้านขวาก็สามารถกดปุ่มจุดสามจุดนั้นเข้าไป เพื่อไปกดปุ่มขอบคุณที่ซ่อนอยู่ข้างในได้นะคะ เป็นการสนับสนุนช่องให้มีกำลังใจในการทำช่องต่อไปค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นธรรมะดีๆจากพระชื่อดังของเมืองไทย นั่นก็คือพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลค่ะ ปุจฉา กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับความหมายของการฆ่าตัวตาย ถ้าเรารู้ว่าเราป่วยเป็นโรคร้าย รักษาไม่หายและเกิดท้อแท้ ไม่อยากรับการรักษาตามขั้นตอนของแพทย์ ปล่อยให้ตัวเองเสียชีวิตไปเอง แบบนี้เราจะบาปเหมือนกับการฆ่าตัวตายหรือไม่เจ้าคะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ วิสัชนาโดยพระไพศาลวิสาโล ถึงแม้จะปฏิเสธการรักษาตามขั้นตอนของแพทย์ ด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่หากยังสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกนาน หรือแม้แต่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง เราก็ควรดูแลรักษาชีวิตของตัวเอง เท่าที่จะทำได้ เพราะการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เป็นโอกาสที่หาได้ยาก เราสามารถใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในการทำความดี บำเพ็ญกุศล ตลอดจนฝึกฝนพัฒนาจิตใจให้เจริญงอกงาม เพื่อเข้าถึงประโยชน์สูงสุดเท่าที่จะได้จากการมาเกิดเป็นมนุษย์ อันที่จริงแล้ว การดูแลรักษาร่างกายนี้ให้ทำงานต่อไปได้ เป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของเรา แม้จะป่วยก็ควรดูแลรักษาประคับประคองต่อไป ตามเหตุและปัจจัย หากตั้งใจปล่อยให้ตัวเองเสียชีวิตไป โดยไม่ได้ดูแลรักษา หรือประคับประคองเลย ก็ไม่ต่างจากการฆ่าตัวตาย เว้นซะแต่ว่ามาถึงระยะสุดท้ายของชีวิต หรือใกล้เสียชีวิตแล้ว แทนที่จะยื้อต่อไป เพียงแค่ให้มีลมหายใจยืนยาวเท่านั้น ก็พร้อมรับความตาย และปล่อยให้ตายตามวิถีธรรมชาติ โดยปราศจากการแทรกแซงทางการแพทย์ ในกรณีอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นการฆ่าตัวตาย คนไทยสมัยก่อนเมื่อรู้ว่าจะต้องตายแน่แล้ว หลังจากที่รักษาพยาบาลมาเต็มที่ แต่ก็ไม่ได้ผล ก็จะยอมรับความตาย โดยเลิกกินยา จากนั้นก็ไม่กินอาหาร กินแต่น้ำ แล้วจากไปในที่สุด การกระทำอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่เป็นการยอมรับความตายโดยดุษฎี และเลือกที่จะตายตามธรรมชาติของสังขารนั่นเอง เอาละค่ะ และนี่ก็คือธรรมะว่าด้วยเรื่องของการปฏิเสธการรักษาจนตัวตายนั้น ถือว่าเป็นบาปหรือไม่นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ